สวัสดีที่ Ya Eh Na โฮมสเตย์ค่ะ วันนี้น้องแดงกับเด็กๆก็มาที่โฮมสเตย์เพื่อมาช่วยกันปลูกผักนะคะ เราต้องช่วยกันปลูกผักค่ะ เพื่อลดค่าอาหารของเรานั่นเอง แล้วก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ วันนี้ก็เลยพร้อมหน้าพร้อมตากันมาที่นี่เพื่อมาปลูกผักกันนั่นเอง เด็กๆช่วยกันปลูกเองเลย น้องแดงไม่ต้องลงมือนะคะเพลเซปลูกผักอะไรคะ
ผักกะหล่ำปลีค่ะ
ผักอะไรนะคะ
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลีหนูชอบกินไหม
ค่ะ ชอบค่ะ
ไม่มีอะไรที่เพียวเซไม่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพียวเซคนเดียวเซซาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชอบกินทุกคนเลยนะคะ ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเด็กๆอยากทำก็ให้ทำนะคะ ตรงนี้ลองดูนะ แล้วก็เราก็จะพยายามดูแลให้ดีด้วยการรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วกันนะคะ อ่ะน้องวิทย์ก็มานะคะ น้องวิทย์กำลังดูให้น้องแดงค่ะ คือแดง ตรงนี้มันยังไม่มีไฟค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็แดงอยากได้โซลาร์เซลล์ส่องทางขึ้นบันไดตรงนั้นนะคะ เราก็จะใช้ต้นไม้ต้นนี้เป็นเสานะคะ ก็ต้องตัดกิ่งออกไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะวางโซลาร์เซลล์ตรงนั้น แล้วก็มันจะได้ไม่ต้องล่มเกิน เพราะว่าเราปลูกผักตรงนี้นะคะ ล่มไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ มีลูกสาวลูกชายมาช่วยกัน น้องแดงสบายเลย
ตอนนี้ชูเซปลูกกะหล่ำปลีเสร็จแล้วนะคะ รอวิติดโซลาร์เซลล์ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มืดมากเลย พิวเซมองไม่เห็นทาง ให้พิวเซช่วยไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
กยอกยอหนอนันกลอแตกก็
พูดไทยสิคะ
ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวเธอจะตกลงไป วูกะเอซายุงนี่มืดมากเลยมองไม่เห็น
ตอนนี้หรือกลางคืน
กลางคืน
กลางคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเพียวเซตกบันไดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจะตัดต้นกล้วยนี่นะคะ เพราะว่าบังมากพิวเซไม่ชอบ อุ้ยน้ำเยอะมากเลย
ได้ไหม
เฮ้ยเพราะอะไรอะ ได้ไหม ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะโดนโต้มะนาวของพิวเซ
ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เย้ได้แล้ว
แก
ทุกคนดูซิน้ำเยอะมากเลย นั่นนี่ไม่ใช่สีขาวนะเป็นสีเหลืองด้วย
ได้ อันนี้เนี่ย
ได้แล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้
<laughs>
แต่บ้านนี้จะไงกา
เอซ่าไหวไหม คนเดียวนี้ไม่ไหวเพราะหนานเกินไป โอ้
ตอนนี้เพียวเซก็ปลูกผัก กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ พื้นที่อันน้อยนิดของเรา มีพื้นที่ว่างตรงไหนก็ลงไปค่ะ แล้วแต่เด็กๆอยากปลูกเลยนะคะ นี่เพียวเซก็ขึ้นแปลงเองปลูกเองนะคะ เขาก็ปลูกผัก ตามสไตล์ของเขาเลย คือพื้นที่ในการปลูกผักของเรามันมีแค่โซนนี้ค่ะทุกคนค่ะ เรายังไม่ได้เตรียมพื้นที่นะคะ ถ้าปลูกที่อื่นเนี่ยเรื่องน้ำมันก็ยังไม่ได้ต่อ ระบบน้ำมีตรงนี้เด็กอยากปลูกตรงนี้ก็ปลูกไปเลยค่ะ ปลูกรวมกันผสมผสานกันไปเลยนะคะ ทางนี้น้องวุฒิกับน้องวิทย์ก็ ไปตัดไม้ไผ่แล้วก็ทำเสาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆน้องจะติดตรงนู้น แต่ว่ามันส่องโดนต้นกล้าพริกน้องแดงนะคะกลัวโดนไฟแล้วก็จะไม่โตโตไม่สวยนะคะ ก็เลยขอขยับ ตัวไฟมาข้างหน้านิดนึง น้องก็จัดการไปตัดไม้ไผ่ขุดหลุมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็คอยดูให้นะคะ ว่าเอ้ยมันต้องหมุนไปทางไหนบ้างได้แล้วได้แล้วน้องบอกว่าได้แล้วนะคะ โอเคลี่อ่ะ อ๋อเหรอ
อ
อาแกเลียอาแกเลีย มาเบอร์ปุ๊ ได้แล้วนะคะ มีลูกชายนี่มันดีอย่างนี้นี่เองค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยค่ะ จริงๆ ถ้ามีเด็กผู้ชายหรือว่ามีผู้ชายที่แบบคอย standby คอยช่วยงานที่นี่สักคนนะก็จะดีมากๆเลยค่ะ เราทำกันเองแต่ผู้หญิงเลยนะ ไฟตรงนี้นะคะก็จะส่องทางนะคะ ขึ้นลงบันไดตรงนี้ก็จะเห็นข้างหน้าน้องแดงก็ต่อไฟไปแล้วดวงหนึ่งนะคะ พอไม่พออะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่อยค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเติมเต็มไปนะคะ ตอนนี้เราก็มาติดสปอตไลท์ตรงนี้ต่อนะคะ เพื่อที่จะให้ส่องตรงที่ทำอาหารของเรานะคะ แต่ว่ายังไม่มีเตา <laughs> เตาลงไปข้างล่าง มาดูฝีมือน้องวิทย์ค่ะ ตอนนี้ก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้น้องแดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปถ้าเราจะปิ้งย่างที่ศาลาหลังนี้นะคะ ก็ปิ้งย่างได้เลยกลางคืนนะคะ เพราะว่าเรามีไฟแล้วนะคะ นี่ หลังนี้ก็จะมีเตาตรงนี้ หลังนู้นก็จะมีเตาตรงนี้ <laughs> แต่ว่าเตายังไม่ได้เอามาวางนะคะ น้องแดงต้องซื้อเพิ่มอีก2จุดค่ะ เพราะว่าหลังนู้นเราก็มีแล้ว หลังนี้เราก็มีแล้วลูกค้าเราไม่เยอะค่ะ แดงก็เลยยังไม่ได้ซื้อสำหรับ2หลัง ในห้องครัวก็มี standby ไว้ให้แล้วประมาณ 4-5 เตาเลยนะคะ ลูกค้าที่กิน หมูกระทะเนี่ยเราก็จะเอาเตาจากห้องครัวมา ส่วนมากจะกินที่จุดชมวิวค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวน้องแดงซื้อมาเสริมนะคะ เพราะว่าเรามีไฟแล้ว แดงก็จะขาดไฟตรงนี้ค่ะ2ทางเดินลงไปนะคะ ตรงนี้1จุด แล้วก็ตรงนั้น1จุด ค่อยต่อเติมทีหลังนะคะ แดงได้จัดซื้อ โซลาร์เซลล์ตัวสปอตไลท์นะคะ 5 ชุดที่น้องวิทย์กำลังติดตั้งเนี่ย แดงก็ไว้ที่ห้องครัวค่ะ แดงไว้ที่ห้องครัวก่อนหน้านี้นะคะ ยังไม่ได้ติดตั้งพ่อยังไม่ว่าง แล้วก็พ่อก็ประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ พ่อก็เลยไม่ได้นอนเฝ้าที่โฮมสเตย์ แล้วก็เราก็ไปโรงพยาบาลกันไปดูแลพ่อกันเป็นส่วนใหญ่ และแดงเคยนำเสนอว่าเอ้ยมีคนมาขึ้นโฮมสเตย์แดงใช่ไหมคะ เพราะว่าประตูเปิดอ้าซ่าไว้ที่ห้องครัวที่เราล็อกไว้นะคะ ทีนี้แดงก็คิดว่าไม่มีอะไรหาย เพราะว่าแดงอาจจะไม่ได้เช็คในกล่องโซลาร์เซลล์อีกทีหนึ่งที่มันเป็นชุดแบบนี้ค่ะ แดงก็เช็คแค่ว่าเฮ้ยโซลาร์เซลล์ตัวชุดใหญ่ไม่หาย คือแค่นี้ก็อุ่นใจละ ไม่มีใครเอาแบตไป ไม่มีใครถอดไปเนี่ยก็อุ่นใจละ พอมาวันนี้ค่ะ เรามาติดครบทั้ง4ตัวละ เราจะมาติดตัวที่5ก็ปรากฏว่ามันเหลือแค่แผง ตัวไฟไม่มีนะคะ แสดงว่าวันนั้นนะเขาได้ไฟน้องแดงไป1ดวง แล้วแดงก็รู้นะคะ รู้นะว่าเป็นใครด้วย เพราะว่ามันมีคนเห็นทัน แต่ก็ช่างมันปล่อยไปนะคะ ครั้งนี้นะ ก็ถ้าคนบ้านน้องแดงก็คงได้ดูคลิปน้องแดงแหละ คนใกล้เคียงก็คงได้ดูคลิป แดงไม่ใช่ว่าแดงไม่รู้นะคะ แต่ว่าแดงอยากปล่อยผ่านไปก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวแดงจะติดกล้องวงจร แล้วก็ตอนนี้พ่อกลับมานอนที่โฮมสเตย์แล้วก็คงไม่มีอะไรน่าห่วง ก็ถือว่าเสียหายไปแค่เล็กน้อย ก่อนหน้านี้มีเอาตัวหลอดไฟน้องแดงอะ ไป1ดวงแล้ว แล้วก็มาเอาสปอตไลท์น้องแดงอีก นิสัยไม่ดีเลยค่ะ ถ้าจับได้คาหนังคาเขาเนี่ย ถ้าแดงมีกล้องนะ น้องแดงไม่เก็บไว้แล้วนะคะ นี่เตือนแล้วนะคะ อย่าทำแบบนี้นะ ไม่น่ารักค่ะ เพราะว่าแดงก็ซื้ออะไรมาด้วยน้ำพักน้ำแรงแดงเหมือนกันเนาะ อยากได้อะไรก็ทำมาหากินแล้วก็ซื้อเอานะคะ มาดูฝั่งนี้ต่อนะคะ ตอนนี้เอซาก็ปลูกมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็จะปลูกโซนนี้ ส่วนเพียวเซก็รดน้ำค่ะ ต้องใช้สายยางก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้สปริงเกอร์แล้วมันจะเปียกนะ โดนเอซา ไม่สนุกนะคะ แฉะไม่สนุก ผักของเราค่ะ สวยงามเลยทีเดียว อาหารของเด็กๆทั้งนั้นเลย จะรอดหรือจะตายคะเพียวเซ จะรอดไหม
รอดค่ะ
หนูต้องมารดน้ำทุกวันนะ
ค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วมารดน้ำดูแลสวนเองได้แล้วนะคะ น้องแดงไม่ต้องเหนื่อยแล้วค่ะ ยังมาเช็คงานตรงนี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้บอกให้น้องวิทย์เขาติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ตรงนี้นะ เพื่อจะได้ส่องทางไปห้องน้ำน้องก็ติดให้แล้วแต่แดงว่าต่ำไปนะคะเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนกลางคืนใช้งานยังไงเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีหนึ่ง แต่ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพราะว่าเราขยับขึ้นได้อยู่ละ มันส่องตรงไปนะแดงว่านะ เดี๋ยวค่อยแก้ไขค่ะ แดงไม่ได้ไปมาดูน้องนะคะ ไม่ได้คุมก็เลยอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่น้องก็ทำดีที่สุดเท่าที่น้องทำได้แล้วแค่นี้ก็เก่งมากๆแล้วค่ะ แดงต้องเสริมตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวที่หายไปค่ะ แดงคิดว่าแดงจะ ติดตรงนี้นะคะเนี่ย ติดมุมนี้เพื่อส่องทางไปศาลาตรงนู้น แต่ หายค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเรามาที่นี่กันประมาณ 3 ชั่วโมง ก็มากันช่วงบ่ายค่ะ ปลูกผักเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องไฟก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ ก็ต้องกลับแล้วนะคะ น้องวุฒิกับน้องวิทย์ทำไฟเสร็จก็กลับไปแล้วค่ะ เพราะว่าเกรงใจพ่อน้องนะคะ น้องแดงกับลูกสาวก็ขอเคลียร์สถานที่เล็กน้อยเดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ วันนี้ขอนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆต่อไปนะคะ เด็กๆก็พยายามฝึกฝน แดงก็พยายามฝึกฝนให้เขากล้าพูดกล้าแสดงออก ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ พูดชัดไม่ชัดยังไงก็ไม่ล้อกันนะคะ น้องแดงเห็นในคอมเมนต์นะ น้องแดงขอกำลังใจเพราะว่าเด็กๆอ่านคอมเมนต์ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ